เดี๋ยวเองอ้วนแล้วเดี๋ยวให้
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาช่วย น้องหมานะคะ ดูคุณยาย
แม่มันตายแม่มันเสียชีวิต
ทุม มาช่วยน้องหมานะคะ น้องหมามีอยู่สองครอบครัว มาแอบคลอดลูกนะคะ อยู่ใต้ถุน เป็นหมาจรนะคะ ตรงนี้เป็นหมาจรมาสองครอบครัวมาแอบคลอดลูก
ส่งแม่
อีกครอบครัวหนึ่งนะคะแม่ได้
มันโคตรได้ไล่อะยังไม่ลืมตาตะคอกเลยยาย
เสียชีวิต
อืม
ของไอ้นี่ก็ยังไม่ลืมตา
นะคะ ก็เลย
แม่ตัวลายๆนี่นอนหลับเหรอ
ไหนนอนหลับไม่
อิ่มแล้วเด้นี่มันอิ่ม
ค่อยดึงมันออกมา
เหรอ
ไหนอะอยู่ไหนอีกอะ
อีกครอบครัวหนึ่งแม่เสียชีวิตนะคะ ไปแอบเสียชีวิตในป่า เราเดินไปเห็นน้องหมาเสียชีวิตในป่าก็เลย ตามมาดูว่าลูกอยู่ยังไงนะคะ นู่นนะคะคุณยายมุดไปอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ ใต้ถุน มุดเข้าไปลึกเลยนะคะ นี่ตั้งแต่ ฟากนู้นจนมาถึงฟากนี้
ยายแกมาตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
แล้วเอา
ฮะ
มาตรงนี้ไม่ได้เหรอ
น้องหมานะคะ
มันจะติดไหม
ไม่ติดหรอกมันเท่ากันไง
มา
เจ้าช่วยดึงค่อยออกด้วย
เอาน้อง
โอเค
เอามาให้อีกแม่หนึ่งนะคะช่วยเลี้ยง
มันไปนู่นมันไกลว่ะ
เดิน
นะคะ ช่วยให้นมเป็นแม่เลี้ยงนะคะ นี่เป็นหมาจร ดูทั้งหมด11ตัวเยอะมากนะคะ สองแม่มารวมกัน ดูว่าคุณยายจะออกมายังไง คุณยายหายใจออกไหมนะ
ออกอยู่แต่ว่า
มันก็อับอับเหม็นเหม็นเนาะ มัน อึบ นี่ โอ้ยนะคะ สงสาร เจ้าตัวนี้ก็นอนให้ดูดนม11ตัว ยังไม่ลืมตาเลยนะคะ
ใช่แม่
ลูกยังไม่ลืมตาแม่ตายแล้ว
ก็มันคลอด
ปะ
ยายแกเอาน้ำไปไว้ใกล้ๆหมาไม่ได้บอกว่ามัน
ได้ไร
มองไม่เห็นเหรอ
ยังไม่ลืมตาเลย
แล้วเราเวลาเราเทน้ำอีกเราจะเอาไปเทยังไง ถ้าเราเอาไปลึก เราก็ต้องมุดเข้าไปเทให้อีก
โนถ้ามันลืมตามันก็จะเดินไปทั่วมันยังลืม ของไอ้นั่นมันยังตานี่เอ้า ตาย
คุณยายวัย53ปีนะคะ คุณยายทุมอายุ53ปี คุณยายมุดมาเพราะว่า สงสาร
โอ้ยเอ็งใหญ่แล้วให้ตัวเล็กมันกินก่อนลูก เอ้าหนูไซส์ใหญ่แล้ว หนูใหญ่แล้วให้น้องกินก่อนน้องไม่ได้กินนมมา2 วันแล้ว
โอ้ย
เอาเหลือเต้านั่นลูกเอาเนี่ย
เหลือเต้าหนึ่ง ไหวบ่ละแม่กะจ้อยจอย แม่จะไหวไหมละยาย
ยังหาไม่หาข้าวให้มันกินอีกมันกินข้าวไปรอบแล้ว
ต้องหาอาหารหาอะไรมาบำรุงแม่เด้อ
ต้องมันกินนมกินข้าวช่วยเลี้ยงนะลูกนะ ลูกป่าเลี้ยงมันด้วย
เขาคงสิหูนะเนาะ คงรู้กันอยู่แหละว่าแม่ตายนี่ไม่งั้นไม่นอนนิ่งให้ ตัวอื่นมาดูดโดยไม่ใช่ลูกของตัวเองเนาะ
นี่ ตัวอยู่ล่างมันจะไม่ขาดอากาศหายใจตะตี้นี่
นี่เขาเอามาในเด้อนะเอ้ย ไม่มันกินไป
สงสารเนาะ ก็ได้เลี้ยงหมูนี่ให้ใหญ่เนาะ
ไงแล้วก็โพดไอ้คนมาเอาไป
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากจะรับน้องหมาไป เลี้ยงเนาะรับไปดูแลนะคะก็ติดต่อได้นะคะที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะ ในโตกว่านี้อีกนิดนึงเนาะออกเดินอะไรได้นะคะรับไปเลี้ยงได้ นะคะทั้งหมด11ตัวเลยนะคะนี่ เจ้าโบออกมาสิยาย ออกมาเร็วจะได้ช่วยดึงขาดูคุณยายออกมา มุดเข้าไปไกลเลยนะคะตอนมุดเข้าไม่ได้
ทางนี้เลยเนาะ
ออกมาทางนี้ทางนี้มันจะออกได้ไหมมันต่ำไหมนี่ยายตรงนี้มันออกได้ไหมนี่
ตรงนี้
ดูคุณยาย คานเข้าไปมุดเข้าไปดู
ออกไม่ได้ก็ดึงกระตือกระตาบ
ออกมาวะ
ช่วยได้ตัวนี้แล้วเว้ย เลี้ยงมันนะลูกนะเดี๋ยวเอานมเอาข้าวให้กินเลี้ยงลูกมันด้วย รู้ป่ะเดี๋ยวข้าวให้กินอีกรอบ โอ้ย
เอากระมังน้ำลูกเขาเขาสิออกมาโหนี่โอ้ไปทางโน้นตรงโน้นกว้างกว่าดูคุณยาย
โอ้ยยายได้ไหมเนี่ย ฮะ
ได้
เขาจะออกได้ไหม
มันก็เท่ากันกับตัวนั้นเลย
เด้อ
มา
ได้แต่ตรงนั้นมันหุบเด้อบนนี้มันบนหุบเลยยาย
นี่มัน
โอ้ยมอมหมดแล้วกูต้องวิ่งไปอาบน้ำ โอ้ย
กู้ภัยกู้ภัยกู้ภัยค่ะ
โอ้โหเล็กๆยาย
เอาเล็กๆ
เนี่ยตรงนี้มัน
เอาออกมาดูคุณยาย
เอา ผมหมดแล้วกู
ไปอาบน้ำไหม
โดนน้ำเฮียนะนั่น
ออกไม่ได้ครับ
โดนน้ำเฮียเด้อน่ะ
ตัวใหญ่ น้ำเฮียอะไร
อะไรน่ะน้ำน้อยนะน้อย มาเธอมาเธอ
ปูผ้าช่วยกันโอ้ยเลอะหมดแล้วยังปูผ้าอีก
โดนน้ำเต็มนะ
มา
ได้ไหมยาย
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
ได้ทำไมจะไม่ได้
ยายจวบจะออกมาเจ้าสีดึงได้คืออันนี้อยู่บ่ หาเคลียร์พื้นที่ข้างหน้าอย่าให้มีน้ำ
เอา
ดึงกัน
เดี๋ยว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 
ดูคุณยายตัวใหญ่นะคะ คุณยายก็ไม่ตัวไม่ใช่เล็กๆนะคะ คุณยาย
ไม่เป็นไรยาย
โอ้ยไม่ตายแล้วยายดูเหงื่อออกยาย
ในวันที่16ยายอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆนะยาย
ถูก รางวัลเนาะขอให้คุณยายโชคดีได้รางวัลใหญ่ๆด้วยคุณยายทุมเอ
ขอบใจเจ้ามากเลย้
ยนะคะคุณยาย
ถ้าจะให้ฉันดุดไปฉันไม่กล้าเข้าไป ตัวเล็กก็จริง
เนาะคุณยายอายุ 53 ปีออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ ดูค่ะสภาพมอมแมมเลยค่ะคุณแม่จ๊ะ
เป็นกำลังใจให้น้องหมากับคุณยาย
โอ้ตายตายไม่เป็นไรอาบน้ำยายมาทางนี้
ค่ะ คุณยายใจบุญ